ไอ้เจ๊หมูทำไงเจ๊หมู ไอ้แจ็คถีบยอดหน้าแม่เมื่อกี้เนี่ย โอ้ย ถีบหน้าข่อยพี่น้อง ฉันนั่นแหละไปจับขามัน แล้วทีนี้มันก็ถีบหน้าสองขามันอะนะ ถีบหน้าฉันเต็มๆ เลยเนี่ย ถืกหมาถีบ โอ้ย เงือดไหล ไอ้แจ็ค เจ๊หมู เจ๊หมูมันถีบหน้าแม่เดี๋ยวนะ เจ๊หมูมันถีบหน้าแม่เหรอ นะ ไอ้เจ๊หมู เจ๊หมูถีบหน้าแม่เห็นไหม เจ๊หมู เจ๊หมูถีบหน้าแม่เหรอ แล้ว ไอ้หมู ไปเร็วๆ ไปแล้ว ไปแล้ว เบื่อเด็กแล้ว ไม่คุยแจ็คแล้ว แจ็คมันตีแม่ คุยกับมันเดี๋ยว ไอ้หมู อยู่ซื่อๆ ก็ถืกหมาถีบหน้าบัดนี้ข่อย โอ้ เดี๋ยวจะไปล้างหน้าเป็นแผลนะเนี่ย <sighs> ฉันน่ะไปหยอกมันเอง จักหน่อยก็ว่าอัน สักหน่อยก็ ดอกไอ้แอปเปิลก็เกิดตัวจักหน่อยเนี่ย มันโน่นนะ แมวตัวหนึ่ง ฉันไม่เห็นแมวจรตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่วะ แอปเปิลมันก็ โอ้ย ต้นงานี่มันอันนั้นตัวนี้ งามันแห้งสิได้ตัดเด้นี่ละ มันสิจ่องคนอื่นนะ เออ เนาะ มีส่วนอยู่นะ ถ้ามันหักแล้วมันสิตายนะ เออ ตายอีหลีว่าพุ้นน่ะ ฉันต้องได้ตัดมันแล้วล่ะ ตัดงาที่มันเสียนะ แอปเปิลสองต้นเว้ย มีแอปเปิลสองต้น พอได้กิน ต้นอัน ของเพื่อนบ้านนะ เขามีต้นอีหยังนอ ต้นไอ้แพร ต้นเพอ ต้นแพร เขาเจ้าปลูกต้นแพร มันเกิดเองของเขา